สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MCYN นะคะ หลังจากที่ BYD Seagull ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศจีนในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ BYD Seagull ยังเป็นน้องเล็กสุดในตระกูล Ocean Series และในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ทาง BYD ได้เปิดให้มีการจอง BYD Seagull และภายใน 24 ชั่วโมง มียอดจองถึง 10,000 คัน BYD Seagull เป็นรถขนาดเล็ก ที่จะมาเป็นคู่แข่งของ Neta V BYD Seagull มีให้เลือกถึง 4 สีด้วยกัน ไม่ว่าจะมีสีขาว สีชมพู สีเขียว และก็สีดำ BYD Seagull ได้มีการส่งมอบตั้งแต่เดือนเมษายน หลังจากงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ไปเป็นจำนวน 1,500 คัน และในเดือนพฤษภาคม BYD Seagull ได้ส่งมอบไปถึง 14,300 คัน ตลอดระยะเวลาการส่งมอบภายใน 2 เดือน BYD Seagull มียอดส่งมอบรวมถึง 15,800 คันเลยทีเดียวนะคะ